ปลูกดาวเรืองใส่ปุ๋ยเท่าไหร่3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรครับผม ดาวเรืองใช้กล่องรุ่นไหนคะใส่รุ่นใดก็ได้ครับกล่องกุ้งก็ได้ครับแต่ของเฮานะครับที่ส่งเป็นชุดปลูกให้พี่น้องจะเป็น โอ้ใหญ่สำนาเลยต่อ <laughs> จะเป็นกองส่งสูงนะครับเพราะว่าเพิ่นบรรจุน้ำได้หลายกว่าเฮาสิบ่ได้เติมน้ำดูเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็น เคลื่อนมาอย่างก็เป็นพืชอายุยืนนะครับ เก็บได้โดนปลูกเท่านึงเก็บได้โดนนะครับเนี่ยลองเอาดาวเรืองไปปลูกเบิ่งประดับสวนได้นะครับบ่มีแมลงนะครับ บ่มีแมลงเลยนะครับบ่มีโรคอิหยังเลยนะครับดอกไม้ปลูกโดยปุ๋ยน้ำใช่ไหมครับเปิดกล้องให้เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นสงสัยอ๋อเปิดกล้องเอากล้องใหญ่เบิ่งกันหน้าเต่าลองยกเบิ่ง ลองยกเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งหากนี่อาญะเลยเห็นบ่นี่ <laughs> ให้เพิ่นเบิ่ง นะครับนี่เป็นตาไปแจวปนบ่ แจวปนปลาทูคือสิแซ่บเบิ่งนี่ ขาวจั๊วะนะครับหน้าเจี๊ยะ
คือจังห้างนก
นี่นะครับเด้อ
นกแล้ว
<laughs> นี่ครับปลูกจังซี่นี่ครับปลูกใส่น้ำสิเนาะ ครับผม
ด้วยหากมัน
มา
ตาม
ปลูกใส่น้ำก็เลยบ่ต้องรดน้ำนะครับ
เบิ่งมัน
เอ๊ะ
คาดขี้ดินเลยอ่ะ
นี่ครับข้องใส่ไก่ พี่น้องลองคำนวณเล่นๆเบิ่งได้อนี่ทั้งหมด1กอง เพราะว่าต้นนั้นมันเพิ่งขึ้นมาใหม่เนาะอายุได้1 เดือนนะครับผมสิเอานับแต่ต้นเก่าเนาะ1กอง2กอง3กอง4กอง5กอง6กอง7กอง8กอง9กองเนี่ยเอา9กองเนี่ยได้พอพันดอกว่ะเก็บมาแล้ว6รอบได้ครับนี่ เนี่ยเก็บมาแล้ว6รอบเนี่ย
ได้พันดอก
พี่น้องว่าถึงพันดอกว่ะ
นี่คือตัดอันไหน
น่าจะเกินพันนะเต่า คิดเอาเดียวตัดมา6รอบอ่ะเต้า มีคนคอมเมนต์บอกว่าตัดต้นให้ดูหน่อยครับของแท้หรือเปล่าว่าสันโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
ตัดต้นบ่
<laughs> ว่าบ่ผู้ใดสิตัดให้เจ้าเบิ่ง คอย แห้งสิตัดดอกคอยก็ยังเสียดายอยู่ ผู้ใดสิมาตัดต้นให้เจ้าเบิ่งนี่ เป็นบ้าบ่ให้กันตัดต้นให้กันให้เบิ่งเว้ย <laughs> เดี๋ยวเด้อ ตอนปลูกมีเร่งดอกไหมครับบ่ต้องเร่งดอกอิหยังเลยนะครับบ่ต้องเร่งดอกเลย
แต่ปุ๋ย AB เฮานะ
แมน กำลังปลูกตามค่ะลงไป20ต้นแล้วค่ะรอดูผลค่ะ
สุดยอด
ชอบแดดไหมคะดาวเรืองแมนครับ ผักทุกอย่างเขาไม่ได้ชอบแดดครับเขาชอบแสงนะครับเนาะ
มี
ฮะ
งาหนึ่ง
แต่ว่าตัดให้เบิ่งจังซี่ก็น่าสิเข้าใจว่ามันเป็นของแท้อยู่เด้เนาะ <laughs> นี่บ่ต้องไปถึงขนาดตัดต้นดอกเนาะ นี่ตัดให้เบิ่งจังซี่กัน ยองเอายองดอกให้เพิ่นแหน่ ยองดอกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ <laughs> นี่รุดแล้วนี่
นี่ฮะ
นี่รุดแล้วนี่
ฮะ
นี่ ของแท้บ่ ของแท้เนาะนี่เอาดอกงามๆให้เพิ่นมันก็ได้นี่ของแท้บ่ เจ้าก็ได้ให้คอยตัด
ให้ตากิน
ต้นให้เบิ่งเพิ่นว่า พี่น้องทางใดนี่เดี๋ยวเบิ่งซื้อไปก่อน แซวๆด้วยครับหยอกเล่นซื่อๆ ใส่ในกระถางแค่ขุยมะพร้าวเหรอคะแมนครับนี่ ใส่แค่ขุยมะพร้าวนะครับเนาะนี่ เนี่ยนะครับ ต้นลมนี่ก็ตัดออกไป เพราะว่าเขาจะได้จับตั้งขึ้น เบิ่งเด้อเขาตัดไปน่ะตัวที่เพิ่นจะออกมาใหม่อีกเต็มเลยนะนี่ขนาดรอบที่6เลยเด้ นะครับ คันเขาบ่ตัดต้นเพิ่นก็จะโทรมไว้นะครับเนาะก็เป็นปกตินะครับบ่ว่าจะเป็นอีหยัง นะครับชำกิ่งมาลงกล่องโฟมได้ไหมคะได้ครับวิธีชำกิ่งก็ลงให้แล้วนะครับเนาะ ตอนปลูกเร่งดอกไม่ได้เร่งนะครับเด้อ ไม่ได้เร่งดอกอะไรเลย
มันมาเอง
ใส่แค่ปุ๋ย AB เบื้องต้นนี้ เนี่ยนะครับมีแต่ขุยมะพร้าวนะครับในกระถาง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งฟังดอกสีเหลืองเนาะดอกสีเหลืองจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพาะจากเมล็ดเหรือคะแมนครับเพาะจากเมล็ดครับ ฟึบ นี่ตรงเบิ้งมุมนี่เบิ้งเด้องามบ่ ใส่ดินไหมครับบ่ใส่ครับ ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไหมครับบ่ต้องใส่ครับ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้ ปุ๋ยต้องเติมทุกเดือนไหมบ่ต้องอ๋อเมื่อกี้เพิ่นถามเรื่องปุ๋ยเนาะบ่แม่นน้ำเนาะ คือ เดือนแรก ตั้งแต่ปลูกนี่บ่ต้องเติมเลยจนกว่าเพิ่นจะออกดอกน้ำเพิ่นสิลดลงไปเครื่องกองก็ให้เราเติมน้ำเปล่านะครับ นับไปอีกอาทิตย์นึงอันนี้คันเป็นกล่องโก้งไดนับไปอีกอาทิตย์นึงน้ำเพิ่นสิลดอีกรอบที่2นี่นะครับ ให้เราเติมน้ำกับปุ๋ยบัดทีนี้แต่ว่าบ่แม่นเติม1ถ้วยตวงได้ครับเติมครึ่งถ้วยตวงนะครับ เติมครึ่งถ้วยตวงที่เราให้ไปนะครับหรือคันสินับเป็นซีซีก็คือปกติเราใส่3ซีซีต่อน้ำ1ลิตรก็นับไปเลย 1.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับในการเติมนะครับ บ่แม่นว่าเติมเต็มปริมาณนะครับเพราะว่าในกล่องเพิ่นมีปุ๋ยอยู่นะครับต้องเด็ดยอดทิ้งบ่ต้องเด็ดยอดเลยครับนี่ ต้นหนึงได้จักดอกครับอุ้ย ต้นหนึงบ่นับบ่ได้เด้อครับเด้อ ได้จักดอกเนี่ย ต้นนี้อายุยังบ่ทันถึง2เดือนเลยตัดขายไปแล้ว4รอบเบิ่งทีละนับเบิ่งทีละครับได้จักดอกแต่รอบแรกผมลองนับเบิ่งก็ได้100กว่าอยู่เด้อก่อนจะตัด เดี๋ยวให้มันหมดรุ่นก่อนผมสิมาหารให้ใน35กล่องนั่นนะครับเพราะว่า ใน35กล่องเฮานับสถิติไว้อยู่ว่ามันได้จักดอกแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ 3,000 ดอก พี่น้องลองเอา 3,000 มาหาร35เบิ่งบ่ทันหมดผลผลิตเดี๋ยว มันเป็นเท่าใดฮะ 3,000 หาร35มันสิตกกล่องละเท่าใด แต่ว่าบ่ทันหมดใดนี่35กล่องชุดนี้ เนี่ยครับชุดนี้35กล่องก็คือชุดนี้35กล่องก็คือชุดนี้ เนี่ย ลองเอา 3,000 มาหารแต่ว่าบ่ทันหมดรุ่นเนี่ยครับรอ 3,000 มาหาร35เบิ่งครับมันตกกล่องละจักดอกได้ตอนนี้